สวัสดีค่ะ มาพบมาบอกกับช่องคนน้ำพองค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดมาผู้เดียวค่ะพี่น้องมาผู้เดียว มาใกล้ๆบ้านนี่แหละใกล้ๆอยู่ <laughs> อยู่เราหัวหน้านี่แหละเป็นโคก ก็เจ้าจะเอิ้นว่าโคกดอนกลางค่ะพี่น้องดอนกลาง ค่ะดอนกลางตัวนี้มันบ่ได้อยู่ไกลเด้อค่ะอยู่ตีนบะอยู่เลาะบ้านค่ะเดี๋ยวไปเลาะน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะไปเลาะน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาผู้เดียว หัวตะสิมาเด้อค่ะหัวตะสิมาหัวตะสิเข้าโคกมาค่ะพี่น้องนี่ บรรยากาศโคกกาโคกสนามบินคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะโคกสนามบินแต่ว่าอันนี้มันสิอยู่ละหัวหน้านั่นมองหันทางนั่นก็สิแกงๆนั่นก็สิเป็นป้าอ้อยป้ามั่นคนค่ะพี่น้องค่ะมาเราหัวหน้าย่างมากกับมาพอเห็ดอันนี้เลยล่ะค่ะนี่ นี่เห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อยค่ะพี่น้องค่ะพุ่นเต็มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งพุ่น หลายหลายพุ่นหมู่มันพุ่นเห็ดอันนี้มันสิเป็นหมู่ได้จ้ะนี่นี่ นี่มันสิเป็นหมู่นี่ นี่ สิเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง ว่าท่านใดเฮ็ดหยังจักดอกอยู่นี่กระตาขวมแดงแงงอยู่นี่นี่ หัวตาสียางมากค่ะพี่น้องหัวตาสียางมากพุ่น เดี๋ยวจิพาพี่น้องมาเหาะเบิ่งทางนี้ปุ้ยพินพิน มันสิเป็นหมู่เป็นกลุ่มกันเฮ็ดอันนี้ พี่เดี๋ยวคนน้ำพองก็สิเอาอยู่ค่ะนี่เฮาเด็ดขามันออกก่อนค่ะพี่น้องนี่เฮาต้องเอาขามันออกก่อนแมวเฮียนขี้คันเด็ดเนาะค่ะเนาะนี่ นี่นี่นี่ค่ะเอาขามันออก เอาขามันออกค่ะพี่น้องดอกใหญ่อยู่ดอกมันก็ดอกใหญ่อยู่พ่อกินอยู่ มันหัวแต่สิบาน พี่กุ้มหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะพี่กุ้มหนึ่ง ย่างเขามากกับมาพอโลดหลักค่ะนี่หัวแต่สิย่างมาก มันสิเป็นกุ้มเป็นมุยดอกอุ้ยพี่พี่น้องโอ้ยพี่ หลายหลายพี่ พี่อยู่ใต้ใบตอง เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ้ง เอฟซีเป็นเบิ้งก่อน ปาดหมูนี่แม่ หมูบักใหญ่เลยเด้อค่ะนี่หมูบักใหญ่เลยใต้ใบตองพุ่น เฮ็ดอันนี้มันสิเกิดเป็นหมู่จ้ะเป็นหมู่ไปไกลพร้อมเด้ เดี๋ยวคนพ้องมันยางมันเลาะมาเบิ่งทางนี่พี่กุ้มหนึ่งอีกค่ะพี่ พี่มันสิอยู่เป็นยุ่มเป็นยุ่มกันดอกนี่ ใส่แนบุยางไปทางใดแนบุ มันสิอยู่เป็นหมู่กันดอกมันไปไกลอยู่เด้เฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวคนน้ำพองยางมาสนนี่ก่อน มาเบิ่งสนทางนี่ก่อน สนทางนี่คือพระท่านเห็น เดี๋ยวไปเก็บค่ะพี่น้องค่ะไปเก็บ วิธีเก็บ เขาจะไปบอกค่ะพี่น้องค่ะไปเก็บ เก็บอันแม่หอเทียนมันจังขี้ข้านไปเด็ดขาไหมค่ะขี้ข้านไปเด็ดขาเขาต้องเอาขามันออกพร้อมก่อนเลย นี่ นี่ มันหัวกระบาลพี่น้องหัวกระบาล พาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดปวกไก่น้อยมันนี่ หัวตาสีมาหัวตาสีย่างขึ้นมาโดนี่ค่ะพี่น้อง เขาก็จะเอาขามันออกกันทีจ้ะนี่ ปกติคนน้ำพ่อก็จะเอาเห็ดเอาเอามีดมานำมันนี่บ่ได้เอามา ค่ะ บ่ได้เอาหอดขากล่องมา เขาก็สิหยิกใส่แหมค่ะนี่ มีหอนเฮียนจิคันเด็ดเนาะมีหอนเฮียนจิคันเด็ดเฮาก็ เอาเล็บหยิกเอาโลดล่ะ เอาเล็บหยิกเอาโลด มันสิเป็นยมกันอยู่ดอกอุ้ยขามันคือยาวแท้ ต้นขายาวดีดี มีหอนเฮียนจังบ่ได้เด็ด นำกัน ทั้งเอาใส่ทั้งเด็ด ท่านได้เลาะหาเบิ่งเห็ดอันอื่นเด้นี่ มาแต่สิมาเลาะมาแต่สิมา มาฮอดกะจอดรถไว้กับแม่นย่างเข้ามารถนี่กะดอนกลางเด้อค่ะเด้อค่ะดอนกลางแต่ว่ากะโคกสนามบินคือกันน่ะแต่ว่ามันหักสิอยู่คนละมุมอันนี้มันสิอยู่เลาะหัวหน้าคน อุ้ยดอกมางามแต่ดอกงามงาม พุ่นเต็มอยู่พุ่นยุ่มหนึ่งอีกพุ่น พุ่นยุ่มหนึ่งอีกพุ่น ก็มา หลายอยู่เด้พุ่นพุ่นพุ่นอุ้ยหลายอยู่พุ่นพี่น้องห่วยบ่แม่นสิพ่อพุ่นติยุ่มหมู่เดียวอันซุมนี้มันสิเกิดเป็นหมู่เนาะมันสิเกิดเป็นหมู่เป็นกลุ่มกัน เดี๋ยว คนน้ำพองก็สิเก็บเอาเห็ดอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามาค่ำโดนนี่บ่ายสามโมงแล้ว หัวตาสิมาเด้จ้ะบ่ายสามโมง หัวตาสิมาโอ้ยทางนี้บ่มีเล็บ ทางนี้เล็บสั้น บ่ได้เอามีดมานำ บ่ได้เอามีดมานำเดี๋ยวยางไปเบิ่งกลุ่มนั่นก่อน ยางไปเบิ่งกลุ่มทางนี้ก่อน อีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องนี่กลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งแดงๆกลุ่มนี้แห่งกลุ่มบักใหญ่ เห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดปวกไก่น้อยเนาะแต่ว่าแต่ละบ้านก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะฮะ แต่ว่าอยู่บ้านคนน้ำพองเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อย ไก่น้อยไก่ใหญ่กินได้หมด พุ่น แม่นหมดเด้ค่ะนี่ เดี๋ยวย่างมาชมพี่ก่อนค่ะพี่น้องย่างมาเพิ่นเฮ็ดอันนี้มันสิย่างไปไกลอยู่เด้ค่ะมันสิไกลไปไกลอยู่ ทางไหนแน่บุ ค่ะคลิปนี้กะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดอยากมาเก็บเห็ดก็มาค่ะพี่น้องค่ะมาทางบ้านคนน้ำพองเด้อค่ะเด้อมาทางบ้านคนน้ำพองค่ะ ค่ะมาทางบ้านคนน้ำพองแล้วก็พิกัดดอนกลางเด้อค่ะเด้อค่ะพุ่นขาวอากลากอยู่พุ่น พิกัดดอนกลางค่ะพี่น้อง ป่าธรรมชาติค่ะพี่น้องนี่ป่าธรรมชาติทางนั้นก็สิเป็นไฮคนเนี่ยค่ะมันบ่อนบ่ไกลจากบ้านค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเฮามีคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปดีๆก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อค่ะขอบคุณค่ะ